สนับสนุนโดย การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
มาติดตามช่วงเวลาของสีสันกันครับ
ติดตามจากคุณทรายพิมพ์รัชดาเลยค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะทรายก็มีเรื่องราวของสัตว์โลกมานำเสนอ แต่ว่าอาจจะไม่ได้น่ารักเหมือนทุกๆ ครั้งนะคะ แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมูแคระตัวหนึ่งนะคะ ที่แถบอัปเปอร์วิลในรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาค่ะ เจ้าหมูแคระตัวนี้นะคะก็อาศัยอยู่กับเจ้าของเขา แล้วก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านของเจ้านายเขาเนี่ยแหละค่ะ แล้วเจ้าหมูเนี่ยก็ถูกปล่อยออกจากกรงให้วิ่งหนีตามเจ้านายออกมา แต่เขาดันไม่วิ่งออกมาด้วยกันสิคะ แต่วิ่งไปไหนรู้ไหม วิ่งไปที่เก็บอาหาร แล้วก็คาบถุงอาหารออกมาด้วย
อ
ก็เลยทำให้ถูกไฟไหม้ไปถึง
ืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยบาดเจ็บอย่างหนัก แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ได้ช่วยพันผ้านะคะ ผ้าเปียกพันรอบตัวเขา แล้วก็ส่งไปรักษาต่อที่มูลนิธิ Middleburg Human Foundation จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ของคนแถบนั้นนะคะ ที่ต้องช่วยกันเรียรายเงิน เพราะว่าในการรักษาเขาให้หายเป็นปกติเนี่ยจะต้องใช้เงินสูงมาก
ค่ะ อืม
นะคะ ทางมูลนิธิก็เลยทำเป็นเสื้อยืด
ค่ะ
ออกมาขายด้วยนะคะ
เกือบจะเป็นหมูย่างไปแล้วนะคะเนี่ย
ใช่เกือบแล้ว เกือบแล้ว แต่ว่ายังไม่เป็นตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากที่ขนเนี่ยหายหมดเลย ตอนนี้ขนก็ค่อยๆกลับมาใหม่เป็นปกติแล้วค่ะ
อืม
โชคดีมากนะครับ เพราะว่าถ้าไหม้ไปถึง
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่รอดยากนะครับ
นั่นสิคะ แต่ก็เจ้าหมูดันเห็นแก่รับประทานไปนิดนึงนะ
ห่วงอาหาร <chuckles>
อืม
คะ ก็เลยทำให้เกิดเหตุแบบนี้นะคะ มาถึงเรื่องที่สองค่ะ
จริงๆต้องโทษมนุษย์ด้วยนะ
โทษมนุษย์อืม
เพราะบางทีอาจจะมีสัญญาณที่ไม่ค่อยถูกต้อง คือทุกๆครั้งที่เปิดกรงอาจเขาอาจจะรู้ว่าไปทานอาหาร
ค่ะ ใช
เพราะ
อืมเป็นไป
่
เมื่อเวลาเปิดกรงปุ๊บเขาจะวิ่งไปหาอาหาร
ได้
บางทีเราอาจจะสอนเขาไม่ถูกต้อง
รู้ลึกนะคะ ใช่ นี่ขนาดไม่รักสัตว์นะเนี่ยแต่ว่ารู้ลึกมากเลย
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ควรจะต้องดูแลสัตว์ของเรา แล้วก็ฝึกให้เขาหนีไฟอะไรแบบนี้บ้างก็คงจะดีนะคะ <laughs> ค่ะ มาถึงเรื่องที่สองนะคะ คุณผู้ชมก็หลายๆท่านคงจะชอบในเรื่องของการนวดเข้าสปาอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นการนวดรูปแบบใหม่โดยงูเหลือมค่ะ จะน่าตื่นเต้นยังไง เราไปดูที่ฟิลิปปินส์กันเลยค่ะที่เมืองเซบูค่ะ เป็นสวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ สวนสัตว์แห่งนี้ค่ะ ได้เลือกหมอนวดคนพิเศษนะคะ หมอนวด สี่ตัว งูหลาม
โอ้โฮ
น้ำหนักรวมกันนี่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ
ว้าย
ตัวยาวประมาณ สิบแปด ฟุต ทริคของมันอยู่ตรงที่ว่าเลือก เลือก สี่ตัวนี้มาจากความแก่ค่ะ
อืม
ต้องเป็นงูแก่งูชรานะคะ
อืมโหตัวใหญ่มาก
แล้วก็ให้อาหารให้เขาจนอิ่ม ให้ไก่ประมาณ สิบ ตัวนะคะ พออิ่มแล้วงูสี่ตัวนี้จะเริ่มเกิดอาการขี้เกียจมากๆนะคะ พอขี้เกียจมากๆปุ๊บก็จะสามารถให้คนที่เข้าไปในสวนสัตว์นั้นนะคะ
อืม
สามารถไปนอนให้งูนวดได้ แล้วงูเขาก็จะเลื้อยไปตามตัวพันไปตามตัวด้วยความที่ตัวเขาหนักอะค่ะ พอผ่านตัวเราปุ๊บมันก็เลยเหมือนน้ำหนักกดนวดไปด้วย อย่างสาวน้อยที่เราเห็นในภาพนะคะ เขาก็กลัวจริงๆเป็นคนกลัวงูมาก ขยะแขยงมากหิวมากอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอเธอได้ไปที่สวนสัตว์นี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้อธิบายให้เธอฟังถึงงูพวกนี้ว่าเป็นยังไงยังไง เธอก็เลยโอเค งั้นลองดูนะคะ หลังจากได้ลองแล้วความกลัวงูหายเป็นปลิดทิ้ง กลายเป็นรักงูแทนไปเลยนะคะ
อืม
ไม่รู้ว่าไปนวดแล้วจะหายเมื่อยหรือว่าจะเมื่อยกว่าเดิมนะคะดูตัวเกร็งไปทั้งตัว
อืม มันจะเกรง <laughs> ใช่ แต่ก็ว่าอย่างนั้นนะคะ คุณอภิรักษ์อยากจะลองดูหน่อยไหมคะ
สนใจไหมคะ
กลัว
จริงหรือเปล่า
กลัวคือ คือไม่เข้าใจว่าเราจะไปให้มันนวดทำไม มันจะถัวกันสัก
หมอนวดดีๆก็มีนะ
กี่เปโซกันเชียว
นั่นน่ะสิก็คือเขาก็คงหาเรื่องของการตลาดเนาะมาแข่งขันกัน
เออ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่พยายามแข่งขันกันสูงมากในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้ World Corner ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
อ่ะได้เห็นแล้วนะครับของแปลกจากต่างแดนนะครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายครับ
สักครู่ค่ะ